คุณหทัยรัตน์ ทำไมคุณเงียบไปล่ะครับ หรือว่าคุณรังเกียจผม
ดิฉันไม่ได้รังเกียจคุณชายนะคะ แต่คุณชายก็ทราบดีนี่คะ ว่าดิฉันเป็นคู่หมั้นของคุณอนวัตแล้ว
แต่คุณก็ไม่ได้รักหนึ่ง ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ดิฉันไม่ได้รักคุณอนวัต
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เพียงคุณบอกผมว่า คุณรักผม ผมก็จะไปตกลงกับหนึ่ง แล้วหนึ่งเขาจะต้องเปิดทางให้ผม ถ้าผมบอกเขาว่า เรารักกัน คุณไม่ต้องกังวลเรื่องงานมั่นของคุณนะครับ ผมเชื่อในความบริสุทธิ์ใจของคุณ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ผมก็รักคุณ แล้วก็พร้อมที่จะแต่งงานกับคุณทันที ที่คุณยินดีที่จะแต่งงานกับผม
เอ่อ แต่ การแต่งงานเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผู้หญิงนะคะ ดิฉันขอเวลาคิดทบทวนให้แน่ใจก่อนที่จะตอบ
คุณจะใช้เวลาคิดอีกนานแค่ไหนครับ หรือว่าคุณจะรอให้การแต่งงานของคุณกับหนึ่งถูกกำหนดขึ้น
ถึงจะถูกกำหนดขึ้น แต่ดิฉันก็ไม่มีวันที่จะแต่งงานกับคุณอนวัต เพราะดิฉันไม่มีวันที่จะแต่งงานกับคนที่ดิฉันไม่ได้รัก
สิ่งที่อยู่ลึกๆสิ่งที่ใจรู้สึก วันที่เราพบกันทำให้ฉัน หวั่นไหว คอยระวังทุกครั้ง ได้แต่คอยห้ามใจ เมื่อไม่เคยรู้เลยไม่เคยเข้าใจจิตใจของเธอ กลัวจะต้องเสียใจ ไม่อยากมีน้ำตา
ได้ครับ ผมจะให้เวลาคุณคิดทบทวนดูอีกครั้ง
เพียงที่เธอพูดมาว่าเธอไม่เคย
ผมก็ได้แต่หวังว่า
มีฉัน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะดลให้หัวใจของคุณ ตรงกับผม
ใจอยากบอกว่ารักแต่ปากมันบอกว่าไม่ ปากยังคงไม่ตรงกับใจ
และเราจะได้แต่งงานกันนะครับ
แล้วเมื่อไรเธอจะรู้ ใจจะบอกว่ารักแต่มันต้องห้าม ให้อยู่ รักเธอมากฉันรักเธอมากแต่เธอก็คงไม่รู้ โอ้
ฉันไม่ได้รักคุณอนวัต
คุณจะใช้เวลาคิดอีกนานแค่ไหนครับ หรือว่าคุณจะรอให้การแต่งงานของคุณกับหนึ่งถูกกำหนดขึ้น
ถึงจะถูกกำหนดขึ้นแต่ดิฉันก็ไม่มีวันที่จะแต่งงานกับคุณอนวัตเพราะดิฉันไม่มีวันที่จะแต่งงานกับคนที่ดิฉันไม่ได้รัก
กลัวจะต้องเสียใจ ไม่อยากมีน้ำตา เพียงแต่เธอพูด
คงไม่ตรงกับใจ แล้วเมื่อไรได้รู้
คุณอนวัตไปหาปุ้มที่กนกพรเหรอคะ ปุ้มไม่เห็นเจอเลยนี่คะ
อ้าว ก้อยหนึ่งบอกว่าจะไปหาปุ้มที่นั่นน่ะ สงสัยว่า คงจะมีธุระสำคัญจะคุยด้วย
เรื่องอะไรคะ พี่ปูพี่แป้นรู้หรือเปล่าคะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะแต่ถ้าให้พี่เดา คงจะเป็นเรื่อง งานแต่งงานมั้ง
งานแต่งงานใครเหรอคะ
ก็ ปุ้มกับพี่หนึ่งไงจ๊ะ
คุณลุงเพิ่งมาปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่เมื่อเช้านี้เอง คุณแม่คงจะรอให้ปุ้มกลับมาก่อนแล้วค่อยบอก ส่วนไอ้หนึ่ง ก็คงจะไปคุยกับปุ้มเรื่องนี้นะ แต่แปลกนะ ทำไมไอ้หนึ่งถึงไม่ไป หรือว่าไปแล้วไม่เจอกัน
นั่นน่ะสิ อืม แล้วปุ้มล่ะจ๊ะถ้าสอนหนังสือคุณหญิงเสร็จแล้วเนี่ยตอนเย็นไปทำธุระที่ไหนต่อหรือเปล่าจ๊ะ
จะทำหรือไม่ทำจะเจอหรือไม่เจอมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ เพราะถ้าเกิดคุณอนวัตจะมาคุยกับปุ้มเรื่องงานแต่งงาน ปุ้มมีอย่างเดียวที่จะพูดก็คือปุ้มไม่มีวันที่จะแต่งงานกับคุณอนวัตค่ะ
พี่เข้าไปได้ไหม
เชิญค่ะ
ปุ้ม พี่ถามอะไรหน่อยสิ ทำไมปุ้มถึงไม่อยากแต่งงานกับพี่หนึ่งล่ะจ๊ะ
ปุ้มไม่อยากแต่งงานแล้วต้องเลิกกันค่ะ ถ้าปุ้มจะแต่งงานกับใครสักคน ปุ้มอยากจะมั่นใจก่อน ว่าเขาจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต
แล้วทำไมปุ้มถึงคิดว่าพี่หนึ่งเนี่ยเขาจะทิ้งปุ้มล่ะ
ก็เพราะว่าเขาไม่ได้รักเรา และถ้าเราต้องแต่งงานกัน แล้วสักวันหนึ่งเขาทิ้งเราเพื่อไปอยู่กับคนที่เขารัก แล้วอย่างนี้ปุ้มจะแต่งงานกับเขาไปทำไมล่ะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่โอเหรอ นี่คุณปุ๊นะ
อ๋อ คุณปุ๊มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมมีเรื่องอยากจะถามแม่โอหน่อยอะ เมื่อครู่นี้ หนึ่งไปที่กนกพรหรือเปล่า
มาค่ะ แต่ว่ามาครู่เดียวแล้วก็กลับไปแล้วค่ะ
อืม แล้วตอนที่หนึ่งไปเนี่ย ปุ้มทำอะไรอยู่ แม่โอพอจะรู้ไหม
อ๋อ คุณปุ้มคุยอยู่กับคุณชายที่ห้องรับแขกนะคะ เออ คุณปุ๊มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรมากหรอก แค่สงสัยนิดหน่อยอ่ะ งั้นแค่นี้นะ ขอบใจมาก
แล้วถ้าพี่หนึ่งไปหาปุ้มเนี่ยทำไมถึงไม่เจอกันล่ะคะ
พี่ว่า ต้องเกิดเรื่องขึ้นที่กนกพรแน่ๆเลยไอ้หนึ่งมันได้ถอยกลับมาไม่ยอมเจอปุ้มแบบนั้นน่ะ แล้วแป้นคุยกับปุ้มได้เรื่องว่ายังไงบ้างอะ
ไม่ได้เรื่องอะไรเลยค่ะปุ้มยืนยันนะคะว่าปุ้มจะไม่ยอมแต่งงานกับพี่หนึ่ง แล้วพอแป้นถามเข้าก็บอกว่ากลัวว่าจะอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แป้นสงสัย ปุ้มพูดย้ำตลอดเลยนะคะว่าพี่หนึ่งเนี่ยไม่ได้รักปุ้ม แป้นไม่เข้าใจเลยนะคะว่าทำไมปุ้มถึงคิดแบบนั้นน่ะ
นี่แหละนี่แหละคือเส้นผมบางภูเขาทั้งลูกเลย พี่ว่าพรุ่งนี้ พี่คงจะต้องไปหาไอ้หนึ่งซะหน่อยแล้วล่ะ
หนึ่ง นี่เป็นกระดาษสำหรับใช้พิมพ์การ์ดนะ หนึ่งช่วยเอาไปให้ปุ้มเลือกแล้วก็ รีบส่งมาให้พ่อพ่อจะส่งไปโรงพิมพ์จะได้รีบพิมพ์นะ
แต่งานแต่งงานมันอีกตั้งนานไม่ใช่เหรอครับ
มันก็ใช่นะแต่เพราะว่างานเนี้ยแขกร่วมพันคน กว่าจะแจกการ์ดเสร็จอะคงใช้เวลานานพอดูเลย พ่อจะได้รีบพิมพ์แล้วจะได้รีบแจกการ์ดได้ทัน หนึ่งกับปุ้มก็รีบรีบเลือกมาแล้วกันนะ
ครับ